รวบชายหลอกยายวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีหุ้นซื้อรางวัลที่หนึ่งจากต่างด้าวสูญเงิน สี่จุดสาม แสน พบฉ้อโกง เก้า คดีหนีมา สิบ ปี เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอก ชาญภาคสุวรรณชื่นผู้กำกับ พันตำรวจโทกิติพงศ์ กิจก้าวเจริญ รองผู้กำกับสส พันตำรวจโทวันชัยศรีรพักษ์สวสส สภ.นครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำหมายศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสิงห์บุรีไปจับกุมตัวนายพิสัยสิทธิ์อายุ หกสิบสาม ปีในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงปลอมเอกสารราชการ และใช้เอกสารราชการ ปลอมได้ที่จุดกวดขันวินัยจราจรสถานี ตำรวจภูธรพหบุรีหมู่สาม ตำบลพรหมบุรี อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี พร้อมด้วยของกลางเป็นรถยนต์เก๋งคันที่ใช้ก่อเหตุแผ่นป้ายทะเบียนปลอมใบรายงานผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน สี่ ฉบับหลังจากก่อเหตุหลอกลวงนางสาวสมพงษ์อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีผู้เสียหายว่า มีชาวเมียนมาเก็บลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบ แต่ชาวเมียนมาไม่สามารถไปขึ้นเงินรางวัลได้ จึงมาชักชวนกันหุ้นเพื่อซื้อลอตเตอรี่จากชาวเมียนมา แล้วนำเงินมาแบ่งกันผู้เสียหายหลงเชื่อไปเบิกงานธนาคารมาให้ผู้ต้องหาสูญเสียเงินไป สี่จุดสาม แสนบาท หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาได้นางสาวสมพงษ์ผู้เสียหายได้เดินทางมาดูหน้าผู้ต้องหา พร้อมกับเล่าเรื่องราวให้ฟังว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาตนเองกำลังไปนาที่ทำเอาไว้ในหมู่หนึ่งตรงแม่ลา อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้มีชายขับขี่รถยนต์เก๋งสีดำอ้างว่าเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรมาที่ดินมาพร้อมกับหญิงสาวแต่งตัวดีอ้างว่าจะจะมาซื้อที่ดิน ระหว่างนั้นมีคนร้ายอีกคนอ้างตัวเป็นชาวเมียนมาเป็นคนงานขายอุปกรณ์ทางการเกษตร เข้ามาพูดคุยด้วยเสนอขายอุปกรณ์ทางการเกษตรแล้วทำลอตเตอรี่ตกผู้ต้องหาทำทีเป็นก้มเก็บลอตเตอรี่ตกเอาไว้ พร้อมกับมีการตรวจรางวัลลอตเตอรี่พบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ผู้ต้องหาบอกว่าเป็นของชาวเมียนมา ไม่สามารถนำลอตเตอรี่เงินไปขึ้นเงินรางวัลได้ จึงมีการพูดคุยจะขอซื้อลอตเตอรี่จากชาวเมียนมาในราคา หนึ่งล้านบาท ผู้ต้องหาได้สอบถามตนเองว่ามีเงินหรือไม่พร้อมชักชวนตนเองให้นำเงินมาหุ้นกันซื้อลอตเตอรี่แล้ว นำสลากไปขึ้นเงินรางวัลจำนวน หกล้านบาท แล้วนำมาแบ่งกันสามคนตนหลงเชื่อ จึงให้ผู้ต้องหาขับรถพาไปเบิกเงินสดจำนวน สี่แสนสามหมื่น บาทที่ธนาคารในตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยคนร้ายนั่งรอในรถหน้าธนาคารหลังจากเบิกเงินมาให้กับผู้ต้องหาผู้ต้องหาได้ให้ลอตเตอรี่มัดใส่ถุงอย่างแน่นหนาส่งให้ตนเก็บไว้แล้ว ขับรถมาส่งตนเอง พร้อมกับให้ตนเองนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัล แล้วจะกลับมารับส่วนแบ่งกลับมาถึงบ้าน จึงเปิดถุงดูว่าเป็นลอตเตอรี่ปลอม จึงรู้ว่าถูกลอกสูญเสียเงินไปเสียดายเงินมากตนเองเก็บสะสมเงินมาจากการทำนาจนเกือบหมดตัว จึงไปแจ้งความลงบันทึกไว้ที่สถานีตำรวจภูธร นครหลวง นางสาวสมพงษ์กล่าวอีกว่ากลุ่มผู้ต้องหาทั้งสามคนพูดจาหวานล้อมแสดงละครสร้างเรื่องราวจนเหมือนจริงมาหลอกตนเองเรื่องมันประจวบกับก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องมีพระทักมาว่าตนเองจะได้จับเงินล้านตนเองยิ่งปักใจเชื่อว่าจะเป็นลาภลอยจึงหลงเชื่อถูกผู้ต้องหาหลอกสูญเสียเงิน ในเบื้องต้นนายพิสัยสิทธิ์ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา แต่จากพยานหลักฐานทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด และผู้เสียหายยืนยันจำรูปร่างใบหน้าของผู้ต้องหาได้อย่างชัดเจน จึงรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาออกหมายจับนอกจากนี้ ยังพบว่าผู้ต้องหามีหมายจับในข้อหาทั้งร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นและลักทรัพย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันรวม เก้า หมายทั้งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กำแพงเพชร นครสวรรค์ พิษณุโลก อุทัยธานี กำแพงเพชร